ถ้าพูดถึงประธานาธิบดีผิวสีคนแรกของประเทศแอฟริกาใต้ คุณคงรู้จัก nelson mandela วันนี้ POCKA จะขออาสาพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับ nelson mandela มหาบุรุษแห่งแอฟริกาใต้ และเช่นเคย หากท่านชอบคลิปนี้ และอยากให้ POCKA ทำคลิปเหล่านี้ต่อไป ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อท่านจะได้รับชมเนื้อหาเช่นนี้ตลอดไปนะครับ nelson mandela เกิดเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม พศ สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด เขาใช้เวลาตั้งแต่วัยหนุ่ม เข้าร่วมเคลื่อนไหวต่อต้านการเหยียดสีผิวในนาม สมัชชาแห่งแอฟริกัน หรือ เอ เอ็น ซี เพื่อเรียกร้องสิทธิเท่าเทียม ขณะเดียวกันก็ร่ำเรียนจนจบการศึกษาด้านกฎหมาย ช่วยเหลือและให้คำแนะนำสำหรับชาวผิวดำ จนกระทั่งในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม รัฐบาลแอฟริกาใต้ ที่ปกครองโดยชาวผิวขาว มีนโยบายเหยียดผิว และได้สั่งห้ามและปราบปรามอย่างหนัก ทำให้กลุ่ม เอ เอ็น ซี ต้องเคลื่อนไหวในทางลับ และยกระดับการใช้กำลังโต้ตอบ ด้วยการก่อวินาศกรรม ตามสถานที่ทางราชการต่างๆ ของรัฐบาลแอฟริกาใต้ ก่อนที่นาย mandela ในฐานะผู้นำกลุ่ม จะถูกจับเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า และถูกส่งไปจำคุกบนเกาะรอบเบิล นอกชายฝั่งเคปทาวน์ นาย mandela ถูกคุมขังอยู่ในห้องขังเล็กๆ และในขณะนั้น ทางการสั่งห้ามเผยแพร่ภาพถ่ายของเขา และการอ้างอิงคำพูดของเขา ในที่สาธารณะ เพราะถือเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมาย แต่นานาชาติพยายามรณรงค์เรียกร้องให้ทางแอฟริกาใต้ ปล่อยตัวนาย mandela มีการแต่งเพลง จัดคอนเสิร์ต เรียกร้องอิสรภาพให้แก่เขา และในระหว่างนั้นเองที่รัฐบาลนั้นพยายามแลกข้อเสนอเพื่อที่จะปล่อยตัว mandela โดยการยุติบทบาทและวางอาวุธของกลุ่ม เอ เอ็น ซี แต่นาย mandela ก็ปฏิเสธที่จะทำตามคำเสนอดังกล่าว จึงถูกจำคุกอยู่นานถึง ยี่สิบเจ็ด ปี แต่ในที่สุดเขาก็ได้รับอิสรภาพในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ โดยนายเฟเดริก ประธานาธิบดีผิวขาวของแอฟริกาใต้ในขณะนั้น มีคำสั่งให้ปล่อยตัว mandela mandela ออกจากเรือนจำเยี่ยงวีรบุรุษ เขาเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก ในฐานะผู้ส่งเสริมการให้อภัยและความเสมอภาค การคุมขังนาย mandela ได้กลายเป็นกรณีศึกษาของความยุติธรรม ในนโยบายการแบ่งแยกสีผิว ส่งผลให้นโยบายนี้ถูกยกเลิกไปในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด และอีกสามปีถัดมา แอฟริกาใต้ก็ได้มีการจัดเลือกตั้ง ที่เปิดโอกาสให้คนผิวดำได้มีสิทธิ์ออกเสียงเท่าเทียมกับคนผิวขาว และหลังจากนั้นไม่นาน นาย mandela ก็ได้รับเลือกให้เป็นหัวหน้าพรรค เอ เอ็น ซี และก้าวขึ้นดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งแอฟริกาใต้ หลังพรรคของเขาชนะการเลือกตั้งเป็นครั้งแรกในวัย เจ็ดสิบห้า ปี การสาบานตนเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งประเทศแอฟริกาใต้ของนาย nelson mandela นั้น ไม่เพียงจะได้รับการจดจำว่าเขาเป็นชาวผิวดำคนแรกที่ก้าวขึ้นดำรงตำแหน่งของผู้นำแอฟริกาใต้เท่านั้น ตลอดชีวิตที่ผ่านมา เขายังได้รับการบันทึกและจดจำทั้งในฐานะของวีรบุรุษผู้มีความกล้าหาญ มีวิสัยทัศน์ และศรัทธาอย่างแรงกล้า เช่นเดียวกับความอ่อนน้อมถ่อมตน มีเสน่ห์ ซื่อสัตย์ และเอาใจใส่ต่อผู้อื่นเสมอมา ประธานาธิบดี mandela กล่าวทันทีว่าเขาจะขอดำรงตำแหน่งผู้นำแอฟริกาใต้เพียงหนึ่งสมัยในระยะเวลา ห้า ปีเท่านั้น และได้รับความเคารพอย่างมากในฐานะผู้นำบนเวทีระดับนานาชาติ หลังจากสามารถสร้างความเป็นปึกแผ่นให้แอฟริกาใต้ได้ในที่สุด ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ประธานาธิบดี mandela ได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ ร่วมกับอดีตประธานาธิบดี de klerk ซึ่งเป็นผู้มีบทบาทสำคัญในการเริ่มต้นขั้นตอนการสร้างสันติภาพในแอฟริกาใต้ ก่อนที่ประธานาธิบดี mandela จะประกาศอุทิศรางวัลนี้ให้กับประชาชนแอฟริกาใต้ที่ร่วมสร้างสังคมแห่งความเท่าเทียมได้สำเร็จ ในช่วงได้รับการดำรงตำแหน่งผู้นำแห่งแอฟริกาใต้นั้น เขามีบทบาทสำคัญในการต่อสู้กับการแพร่ระบาดของโรคเอดส์ที่ถึงขั้นเลวร้ายจนประสบผลสำเร็จในภายหลัง แม้จะก้าวลงจากตำแหน่งผู้นำหลังดำรงตำแหน่งครบหนึ่งสมัยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง แต่อดีตผู้นำผู้ประสานรอยร้าวแห่งแอฟริกาใต้ก็ยังทำงานเพื่อสังคมและชาวแอฟริกาใต้อย่างต่อเนื่อง ตลอดระยะเวลาอันยาวนานของอดีตผู้นำประเทศแห่งแอฟริกาใต้แห่งนี้ หลายปีที่ประเทศนี้เต็มไปด้วยความขัดแย้งอย่างรุนแรงของเชื้อชาติ สีผิว แต่ nelson mandela คือผู้ที่มีส่วนนำพาแอฟริกาใต้ออกมาจากม่านหมอกแห่งความรุนแรง เพื่อแสวงหาสันติภาพ และสร้างความเข้าใจได้สำเร็จอย่างแท้จริง แม้เขาจะช่วยสร้างความเปลี่ยนแปลงในแอฟริกาใต้ ให้เป็นดินแดนแห่งความเท่าเทียมมากขึ้น แต่ปัจจุบันประเทศนี้ก็ยังเผชิญกับปัญหาอีกมากมาย เช่นความยากจน อาชญากรรมรุนแรง และโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ อย่างไรก็ตาม นาย mandela จะเป็นที่จดจำของคนทั้งโลก ในฐานะบุรุษผู้ส่งเสริมสันติภาพ และความสามัคคีเป็นหนึ่งเดียวของโลกมาจนถึงทุกวันนี้